สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ OKMD Family นะคะ ดิฉันอเลขาเพ็งพริ้งหรืออั๋นนะคะ วันนี้รับหน้าที่มาพูดคุยกับทุกท่านผ่าน Facebook แล้วก็เว็บไซต์ของ OKMD นะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องพื้นที่สีเขียวขนาดเล็กสำหรับคนเมืองสาย Green นะคะ ชีวิตที่รีบเร่งมีเวลาน้อย แล้วก็มีพื้นที่สำหรับใช้ชีวิตที่จำกัดเนี่ย สิ่งเหล่านี้ทำให้คนที่ใช้ชีวิตในเมืองเนี่ยนะคะ สะสมความเครียดนะคะ สะสมความเจ็บป่วยทั้งร่างกายแล้วก็อารมณ์ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งบั่นทอนทั้งสุขภาพแล้วก็คุณภาพชีวิตนะคะ คนถึงมองหาวิธีการผ่อนคลายแล้วก็ลดความเครียดในแนวทางต่างๆกันไปนะคะ วันนี้ดิฉันเนี่ยจะชวน Urbanista ทั้งหลายนะคะ มาพูดคุยกันในหัวข้อพื้นที่สีเขียวขนาดเล็กสำหรับคนเมืองนะคะ โดยจะขอเล่าจากประสบการณ์ของตัวเองเผื่อเป็นไอเดียให้ทุกท่านเนี่ยนำไปปรับใช้แล้วก็อยากจะทำ Green Space เหมือนดิฉันบ้างค่ะ ในปี สองพันสิบเก้า นะคะ วารสารวิชาการที่ชื่อ The Lancet เนี่ยเขาตีพิมพ์งานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็สุขภาพของคนเราอะนะคะ เขาระบุว่าการเข้าถึงแล้วก็การใช้เวลาในพื้นที่สีเขียวเนี่ยค่ะ สามารถทำให้คนเรามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะคะ ส่งผลดีต่อระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็ระบบเผาผลาญของร่างกาย แล้วก็ช่วยลดอัตราการเกิดโรคต่างๆที่เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจได้อีกด้วยนะคะดังนั้นถ้าเราจะเรียกว่าการใช้เวลาอยู่กับต้นไม้ใบไม้ว่า Green Therapy เนี่ยจะช่วยให้เราเห็นภาพว่าของขวัญที่เราจะได้รับจากการมี Green Space คืออะไรเนี่ยง่ายขึ้นเลยค่ะ เมื่อตกลงใจว่าเอาล่ะฉันจะทำ Green Space แล้วนะคะ ดิฉันพิจารณาอยู่ประมาณ สองสาม ประเด็นดังนี้ค่ะ ประเด็นแรกคือเรื่องของพื้นที่นะคะ คำถามแรกเลยเกี่ยวกับพื้นที่คือดิฉันต้องใช้พื้นที่มากน้อยแค่ไหนนะคะ เอ่อ จริงๆแค่หนึ่งตารางฟุตเนี่ยก็สามารถทำ Green Space ได้แล้ว หนึ่งตารางฟุตก็ประมาณถาด ถาดเสิร์ฟน้ำขนาดใหญ่ใบหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีแม้กระทั่งพื้นที่จะตั้งกระถางนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใช่อุปสรรค ไม่ใช่ปัญหาเลย เราใช้วิธีทำสวนกระถางแบบแขวนก็ได้นะคะ ข้อสองเกี่ยวกับพื้นที่คือ location นะคะ location เนี่ยสำคัญนะคะต่อ Green Space เพราะว่าแสงแดด อุณหภูมิ แล้วก็การถ่ายเทอากาศเนี่ยมีผลกับการเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะ ซึ่งต้นไม้แต่ละประเภทเนี่ยเขาก็จะมีความชอบแตกต่างกันไปนะคะ เราอยากจะทำ Green Space ในห้องนอน ในห้องนั่งเล่น ในห้องน้ำหรือระเบียงทำตรงไหนก็ได้ทั้งนั้นค่ะ เพียงแค่เลือกประเภทแล้วก็ขนาดของต้นไม้ให้เหมาะสมนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงที่ต้นไม้จะตายแล้วก็ไม่โตได้เยอะเลยค่ะนะคะ ข้อสองก็คือต้องเข้ากับเราแล้วก็ทำให้ชีวิตเราง่ายนะคะ ก่อนจะเลือกต้นไม้เนี่ยแนะนำให้หาข้อมูลนะคะจากแหล่งต่างๆหลายๆแหล่งหน่อยอย่างเช่นอาจเป็นอินเทอร์เน็ตบ้างหนังสือหรือว่าสอบถามจากคนขายเลยแต่ส่วนตัวดิฉันเนี่ยใช้วิธีสมัครเข้าร่วมกลุ่ม Facebook นะคะที่เขาจะมีกลุ่มเฉพาะของคนรักต้นไม้ประเภทต่างๆแล้วก็ใช้วิธีขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญหรือมือโปรทั้งหลายเลยนะคะแล้วก็เริ่มเลือกโดยใช้เหตุผลนะคะอันแรกก็คือต้องไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในบ้านซึ่งหมายถึงคนและก็สัตว์เลี้ยงนะคะเพราะว่าบางชนิดเนี่ยยางเป็นพิษมีหนามมีคมอะไรแบบนี้นะคะอาจจะเป็นอันตรายได้อันที่สองความชอบล้วนๆเลยชอบเพราะว่าเดี๋ยวฉันต้องถ่ายรูปแชร์นะอันนี้ถ่ายรูปสวยอันนี้โอเคอันนี้ชอบด้วยเออมันมีกลิ่นหอมหรือมันเป็นมงคลอะไรเงี้ยเลือกได้เลยตามความชอบนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือมีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็เวลาที่เราจะใช้กับมันแค่ไหนถ้าเราเป็นมือเริ่มต้นเนี่ยไม่แนะนำให้เลือกต้นไม้ที่จะต้องใช้เอ่อเวลาในการดูแลนานหรือในการประคบประหงมนะคะบอกได้เลยว่าถ้า Green Space เนี่ยนะคะไม่สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์แล้วทำให้ชีวิตยุ่งยากนะชีวิตคุณจะไม่ happy เลยค่ะเสียทั้งอารมณ์และสุดท้ายเนี่ยเสียดายเงินด้วยนะคะถ้าต้นไม้ตายนะคะข้อสามเนี่ยนะคะเป็นเรื่องงบประมาณเอาข้อนี้ไว้สุดท้ายเพราะว่ามีหลากหลายวิธีที่จะช่วยให้เราไม่ต้องจ่ายเงินเยอะและเราก็ได้ต้นไม้อย่างที่เราอยากได้ด้วยนะคะข้อแรกก็คือเอาต้นไม้ที่เรามีเยอะเนี่ยค่ะไปขอแลกกับต้นที่เราอยากได้นะคะอาจจะแลกโดยไม่ต้องเสียสตางค์หรือว่าอาจจะเสียเพิ่มนิดหน่อยนะคะเราก็ไม่ต้องจ่ายเยอะเหมือนเดิมข้อสองก็คือซื้อต้นที่เล็กหน่อยนะคะแล้วก็เอามาเลี้ยงให้โตดีกว่าซื้อต้นที่โตเลยเพราะว่านั้นราคาแพงมากนะคะข้อสุดท้ายเลยก็คือถ้าไม่จำเป็นเนี่ยอย่าซื้อช่วงที่เขากำลังฮิตหรือกระแสกำลังขึ้นนะคะเรารอหน่อยก็ได้ให้เลิกฮิตหรือว่าจางลงหน่อยแล้วค่อยซื้อนะคะแค่นี้เราก็ไม่ต้องจ่ายแพงมากแล้วนะคะง่ายๆแค่สามข้อก่อนจะสร้าง Green Space ก็คือพื้นที่นะคะเข้ากับชีวิตเราง่ายกับชีวิตเราไหมแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องงบประมาณค่ะดิฉันก็จะขอแนะนำต้นไม้สามกลุ่มนะคะสำหรับพื้นที่สีเขียวขนาดเล็กคนเมืองของเรานะคะกลุ่มแรกที่ดิฉันจะแนะนำเนี่ยก็คือกระบองเพชรและไม้อวบน้ำหรือภาษาอังกฤษอาจจะรู้จักกันในนามของแคคตัสและก็ซักคิวเลนนะคะกลุ่มนี้รู้จักกันในนามหลายๆชื่อเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นไม้หนามไม้ทนแล้งหรือไม้ทะเลทรายนะคะคำนิยามของต้นไม้กลุ่มนี้คืออึดถึกทนนะคะอันนี้ไม่ต้องดูแลเยอะไม่รดน้ำสองอาทิตย์ยังไหวเลยยิ่งในช่วงหน้าฝนแบบนี้ดิฉันไม่รดน้ำเลยนะคะปล่อยเขาไว้อย่างนั้นเลยแล้วก็ถ้าใครที่ชอบแนวเท่ๆดิบๆหรือมินิมอลเนี่ยบอกเลยมาถูกทางแล้วนะคะสำหรับต้นไม้กลุ่มนี้ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือมีให้เลือกหลากหลายสไตล์หลากสีหลากไซส์นะคะแล้วก็บางชนิดเนี่ยมีคุณสมบัติในการช่วยกรองแสงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็สามารถปล่อยออกซิเจนออกมาตอนกลางคืนอีกด้วยนะคะถ้าคิดจะปลูกกลุ่มนี้ต้องแน่ใจว่ามีพื้นที่ให้เขาได้รับแสงวันหนึ่งอย่างน้อยประมาณห้าชั่วโมงนะคะซึ่งห้าชั่วโมงที่ว่าเนี่ยแนะนำในช่วงของแปดโมงเช้าถึงบ่ายโมงนะคะหลังจากเนี้ยแดดจะแรงไปค่ะผิวจะไม่สวยหรืออาจจะเป็นไหม้แล้วก็ต้นไม้อาจจะแห้งตายเลยก็ได้ค่ะ สำหรับกลุ่มที่สองที่จะแนะนำนะคะก็คือฟิโลเดนดรอนแล้วก็พลูประดับประเภทต่างๆนะคะทั้งสองชนิดนี้เป็นพืชในสกุลเดียวกันถ้าใครอยากได้ต้นไม้ที่จะโชว์ใบหรือชอบสวนสไตล์เขียวคลึ้มป่าฝนอะไรเงี้ยกลุ่มนี้คือคำตอบเลยนะคะเจ้าพวกนี้เขาชอบแสงแดดรำไรนะคะอากาศถ่ายเทดีชอบความชื้นแล้วก็เป็นพืชลำต้นเลื้อยเราจัดได้หลายสไตล์จะให้เขาไต่ขึ้นตามหลักก็ได้หรือว่าจะปล่อยห้อยย้อยลงมาก็ได้เหมือนกันนะคะวัสดุปลูกเนี่ยใช้แค่กาบมะพร้าวผสมดินปลูกแคคตัสนิดหน่อยอันนี้งามแล้วค่ะนะคะถ้าจะไม่อยู่หลายวันเนี่ยก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็เอาน้ำเทใส่จานรองกระถางไว้นะคะก็จะดูดไปใช้เองอยู่ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เลยนะคะแล้วก็ถ้าจะเลี้ยงในห้องนอนแนะนำให้เปลี่ยนวัสดุปลูกจากกาบมะพร้าวเนี่ยเป็นเปลือกสนหรือสแฟกนัมมอสนะคะเพราะว่ากาบมะพร้าวเนี่ยมักจะเป็นเชื้อราค่ะ สำหรับกลุ่มสุดท้ายที่จะแนะนำนะคะคือกลุ่มที่สามคือสับปะรดอากาศหรือภาษาอังกฤษคือทีแลนเซียนะคะทีแลนเซียเนี่ยถ้าใครชอบสวนเมืองร้อนสวนโมเดิร์นนะคะแล้วก็ต้นไม้เลี้ยงง่ายแล้วก็ตายยากสุดๆเนี่ยบอกเลยมารวมกันตรงนี้ได้เลยค่ะทีแลนเซียเนี่ยนะคะเขาเป็นไม้อากาศนะคะหลากหลายสายพันธุ์เลยแล้วก็เป็นที่นิยมของคนชอบไม้แปลกแล้วก็ไม้หายากเนื่องด้วยรูปทรงสีสันนะคะที่สวยงามแปลกตานะคะแล้วก็เขาไม่ต้องการวัสดุปลูกใดๆค่ะคือจับห้อยไว้นะคะรดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างก็ได้นะคะดิฉันเองเนี่ยสเปรย์น้ำสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะคะถ้าไม่อยากแขวนอยากเอาใส่กระถางตั้งเนี่ยแนะนำให้ใส่ตรงในกระถางเนี่ยใส่หินภูเขาไฟไปประมาณหนึ่งส่วนสี่ของกระถางนะคะแล้วก็จับเจ้าต้นทีแลนเซียเนี่ยวางเอาไว้เวลาสเปรย์น้ำก็สเปรย์ไปที่ต้นแล้วก็สเปรย์ที่หินภูเขาไฟด้วยหินภูเขาไฟจะค่อยๆปล่อยความชื้นมาต้นไม้ก็จะสวยงามนะคะแล้วก็ตัวหินภูเขาไฟเนี่ยก็จะเป็นหลักยึดให้รากด้วยตอนนี้เขาพอมีหลักยึดแล้วเนี่ยลำต้นเขาก็จะโผล่ขึ้นมารับแสงได้ง่ายขึ้นการมี Green Space หรือการที่มีพื้นที่ปลูกต้นไม้เป็นของตัวเองเนี่ยนอกจากจะช่วยให้เราเพลิดเพลินนะคะผ่อนคลายสบายตาลดความเครียดแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าเรายังมีพื้นที่ผลิตออกซิเจนเป็นของตัวเองอีกด้วยค่ะท่านใดที่มี Green Space อยู่แล้วหรือว่าอยากจะเริ่มทำและอยากจะเข้ามาพูดคุยหรือแชร์ไอเดียเนี่ยนะคะก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ของ OKMD และ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เค เอ็ม ดี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะเพื่อติดตามเรื่องราวสนุกมีสาระจาก OKMD Family แล้วก็ OKMD Knowledge Box ได้อย่างต่อเนื่องค่ะถ้ามีคำถามหรือว่ามีคำแนะนำก็แจ้งได้ที่ช่องทางเดียวกันเลยค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ